สวัสดีจ้าพี่น้อง เจอกับป้าเพนอีกแล้วจ้า วันนี้พาเข้าครัวจ้ะทุกคน พามาทำ Kartoffeln นี่ หั่นไว้แล้วก็ยังเหลืออยู่ Kartoffelbraten แล้วก็จะกินกับไอ้นี่ หมูที่ว่าเขาทำสำเร็จมาแล้ว ที่เขาสำหรับย่างหมูสามชั้นทุกคนก็จะเอาย่างเตา Kartoffelbraten เอ่อทอด Kartoffeln แต่ว่าไม่ใส่หมูนะทุกคนปกติมันก็จะกินกับใส่ Schinken ด้วย ก็จะมีไอ้นี่ พาปริกา พริกไทยแล้วก็เกลือแค่นี้แหละทุกคนเครื่องมัน ก็จะเอาไปทอดแล้วก็ใส่หัวหอม แล้วก็สุกแล้วก็ทอดไอ้นี่กินรวมกัน ทุกคน ก็เครื่องก็ไม่มีมาก Kartoffelbraten Bratkartoffeln ทอดมันฝรั่งทุกคน เอาง่ายๆเลยทอดมันฝรั่ง ก็จะหั่นแบบนี้ไปจนว่า เดี๋ยวมาดูกันตอนทอดเนาะทุกคน แค่นี้ก่อน นี่สิทุกคนกระทะร้อนแล้ว ก็จะใส่ไปเลย Kartoffeln ก็จะเติมเครื่องใส่น้ำมันไปแล้วทุกคน ก็จะใส่เกลือ ซอส ใส่ลงไปเลย ใส่ไปตอนที่ พริกไทย Pfeffer พริกหวาน พาปริกา นี่ทุกคนพาปริกา Salz, Pfeffer, Paprika ก็จะปิดฝาไว้ทุกคน รอให้มันสุกแล้วค่อยกลับ ปกติเขาจะใส่ หมูแผ่นที่ป่นๆนะทุกคนหมูสามชั้น Schinken น่ะ หมูที่เขาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆอ่ะแต่ว่าป้าเพน ไม่ใส่ เพราะเราก็จะกินกับหมูสามชั้นเหมือนกันหมูแบบนี้ที่เขาเอามาย่างอ่ะทุกคน ก็จะทอด เพนคงไม่ย่างหรอกย่างแล้วมันเลอะเทอะเตา อบ ทอดไปเลยทอด ไม่ต้องใส่น้ำมันน่ะนาบกระทะ ลงเตาอบแล้วล้างเยอะทุกคน ต้องล้างเตาอบ ปิดไว้ต่อ เปิดต่อทุกคน ยังไม่สุกเลยกระทอฟเฟิล ถ้าสุกแล้วก็จะใส่ หัวหอม ไม่แข็งเลย ไม่ทอดไปเรื่อยๆก่อนทุกคน ให้กระทอฟเฟิลมันสุก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ใส่หัวหอม ปิดไว้ก่อน นี่จ้ะระหว่างรอหมูเอ้ยกระทอฟเฟิลสุก ไอเพนก็จะมาให้ดูหมูนี่เป็น หมูมันก็หมูสามชั้นที่เขาม้วน ม้วน กับไม้อะทุกคน เพนจะเอามาตัดครึ่งนี้จะได้ลงกระทะทอดได้ ตัดไม่ได้แข็ง ต้องหัก ตัดเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้ทุกคน เวลาลงกระทะมันจะได้ง่ายหน่อย หักไปเลยนี่ แล้วก็กรรไกรตัด นี่จ้ะตัดหั่นหมดแล้วก็จะได้ แบบนี้หมูที่เขาเอาไปย่างอะสำหรับหน้าร้อนเขาจะทำไว้ย่างทุกคน เราก็เอามานาบกับกระทะกินกับกระทอฟเฟิลปะบาสกระทอฟเฟิล ไหม้แล้วมั้ง ออกเหลืองๆเลยทุกคนแต่ยังไม่สุกหรอกอีกนาน นี่เราก็จะใส่หัวหอมไว้เลยหัวหอม ก็หัวหอมขาวสี่สี่หัว หัวหอมแดงหัวหอมแดงหัวหนึ่งทุกคน ใส่ปนกัน เอาหั่นไม่หมดเลย หลงอยู่ชิ้นหนึ่ง ออกเหลืองๆนะ ยิ่งไหม้มันยิ่งหอมทุกคน ยิ่งไหม้ยิ่งอร่อย ให้มันไม่ไหม้เลย หัวหอมเยอะยิ่งอร่อย Kartoffelbraten เนี่ย ใส่หัวหอมเยอะๆยิ่งอร่อย เราจะผัดจนเหลืองจนหัวหอมเหลือง อีกต่อ Kartoffeln ยังไม่สุก มันฝรั่งยังไม่สุก นวดลงไปนะทุกคน ราดลงนะ สามีลูกก็ชอบกิน Kartoffelbraten Bratkartoffeln ทุกคน เพนก็เรียกกลับไปกลับมา ลองชิมก่อนเค็มเปล่า โอ้ร้อน ขาเจ็บ เติมเกลืออีกหน่อย อร่อยแล้วทุกคน ให้มันนิ่มอีกหน่อย อีกสักห้านาทีก็ใช้ได้ ข้าวเฟิ่นสุกแล้วมันฝรั่งสุกแล้ว นิ่มแล้วนี่ นี่จ้ะทุกคนเหลืองแล้ว ให้มันไม่ไหม้ยิ่งดีทุกคนให้มันลาบลงอย่างนี้แหละ ใช้ได้แล้ว ยิ่งเหลืองยิ่งอร่อย อาหาร เนี่ยก็จะประมาณนี้ทุกคน นานอยู่คั่ว อร่อย ใช้ได้แล้วกระทบเฟิ่นสุกหมดแล้ว ทอดหมูต่อทุกคน กระทะนู้น กระทะนี้ อะ ใช้มือหยิบเลย ไม่เป็นไรเนาะ แค่นี้ ทำกินเองไม่ได้ทำขาย วางหมดไปเลยเดี๋ยวน้ำมันนี่นี่มันก็ออก น้ำมันหมูสามชั้นเนี่ยที่เขาม้วนอยู่เนี่ย แพ็คหนึ่งทุกคนก็พอกินแล้วนี่ สามคน ก็เพนเก่งเก่งก็ ไม้เล็กสองไม้แค่นั้นแหละ ก็จะกินข้าวกับน้ำพริก ไม่ใช่อาหารประเพณเราอาหารสามีกับลูกทุกคน นี่ก็ได้แล้วประมาณนี้เนาะก็จะนาบไอ้นี่แหละ นาบไปจนฝาสุกก็ใช้ได้แล้วทุกคนขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจ้าคลิปนี้พามาทำอาหารฝรั่งจ้า อืมเปิด สองกระทะเลย เดี๋ยวก็กินรวมกัน ลาไปแล้วจ้าสวัสดีจ้า Thank you very much บ๊ายบายสวัสดีจ้า